อะไรเนี่ยมาด้ำด้ำมองมองเนี่ย ฮะ อย่าบอกนะเพิ่งตื่น กินข้าวยัง เป็นไรร้องไห้ ฮะ เป็นไรร้องไห้ โดนด่าอะไรอีก กี่โมงแล้วเนี่ยเนี่ยดู จะสิบเอ็ดแล้วเนี่ย เป็นไรโดนด่าอะไร
โดนคนป่วนเยอะเกินเศร้า
โดนด่าอะไรเป็นไร โดนว่า จะไปว่าอะไร ที่นุ่นว่าพี่เรื่องไงมากินข้าวเห็นบอกว่า เอฟ ซี ว่า นุ่นขี้เหนียวไอ้นั้นเราไม่ใช่นะครับ นุ่นก็แค่แซวเล่นนะครับ เราก็หยอกกันเล่น แต่ถ้าคนมาอยู่ที่นี่ก็คืออบอุ่นครับ ไปอาบน้ำก่อนไป แต่งตัวสวยๆ
ก็จะอาบตั้งนานแล้ว
ไปจะได้กินข้าวเที่ยง จ๋า ไปเร็วหากับข้าวให้แม่กินมาบ้านเราไม่ต้องกลัว
พี่ได้อะไรให้หนูกิน
จะกินอะไรจ๊อ
อ๋อหนูมีมูลข้าวเหนียวอู้แม่ยังวะ
เออ
แม่กินยัง
มาบ้านนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง
ทุเรียนก็เหลือนะพี่
ทุเรียนก็เหลืออีก
อ่าบ้านพี่อะของกินเยอะแยะเลย น้ำมาอาบเม้น
เฮ้ยแต่วันนี้เขาตื่นมาออกกำลังกายตั้งแต่
แม่มาบ้านผมไม่ต้องห่วงนะของกินเยอะแยะเลย
แม่เดี๋ยวแม่ไปบ้านพี่เอียวจริงๆ แม่บอกว่า
เดี๋ยวไปดู อู้ เสร็จแล้วตัวลูกโอ้ เอาดูช่างนาย ทำไมเร็วแท้ เอาเหล็กมาโยนให้ดูประเจียของผมอีกแล้ว ผมว่าจะเจาะรูดิ เชื่อมเลยเชื่อมเลยไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียส ยังไงใส่บางฝุ่นไปมันก็บัง บังกับเขมรเหมือนกันไหม ช่างเจไปขโมยตัดเหล็กฉากผมแหม
เอาหมดนี่เลยมันเกิน
มันเกินสองเซน ช่างนายต้องให้มันเผื่อเผื่อเกิน เออ สวยแทนนก เองต้องทำลวดลายตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์ชื่อช่างนก เออเอาสติกเกอร์นกมาใส่พอดีเลย อันนี้ก็ จุ้ยกันหน่อย เฮ้ย ช่างนายทำเสร็จแล้วแหม
ทำอย่างนั้นบอก ยังไม่ได้อัพนะ
โอ้ ช่างนายดำมันไม่โดนนี่บอกตัดออกเลยนี่
ไหนนะไม่ได้ซื้อมา
ลืมลืมเดี๋ยวไปซื้อร้านนี้ก็ได้ให้จ๋าไปซื้อ
คือว่าเรื่องที่ตอนคืนนี้ครับ
ใส่กาวไหมนี่ช่างนาย เหมือนมันจะหลุดอะ นั่น พูดยังไม่ขาดคำเลยหลุดแล้ว มันไม่หลุดบนนก
อ๋อไหนว่ามันไม่ ตัวบ้านก็น้องหันคงอ
หรือจะเอาข้อข้องอยาวมาวะ
ลองมากันเลย
นี่ก็ได้ใส่พระเทพพันเกลียวให้ไหมนี่
ไม่ไม่
มันจะอยู่ไหม
พอเราได้หมดจะใส่กาวใส่แคมใส่อะไรนะ สวมสวมดู
อ๋อนี่สวมดูก่อน นี่ก็เสร็จแล้วตัวนี้ เจาะรูแล้ว ดำมันจะโดนอันนี้ไหมช่างนายนี่
ย้ายเก็บ
ตัดออกเลย ตัดไฟออกเลยเดี๋ยวผม ซื้อสปอตไลท์ใส่ใหม่ ตัดออกเลยง่ายๆนี่แก๊สเลาะเลย เดี๋ยวผมซื้อสปอตไลท์มาเจาะใส่ตัวนี้ดีกว่า ไม่ยากหรอก แค่ไฟถอยเดี๋ยวเราเอามาแปลงใส่ใหม่ เดี๋ยวเรามาดู ช่างนกบิ้วตัวลูกให้ครับโอ้ แหม เหมือนแม่เลยครับ โอ้ดูสีว่ะ สีน้ำเงินแก้วครับ โอ้ อย่างสวยเลย ไม่เป็นไร เราไม่ได้ซีเรียสกับตัวมุมบน ที่ว่ามันเป็นอันนั้นก็ให้ช่างนก พ่น สีไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นแม่ลูกแล้วเดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวให้ช่างนกขัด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  ไม่ได้ก็อาจจะ สาดสีน้ำเงินใหม่ หรือว่าจะเอาสีเดิมแต่สีตัวนี้มันจะเข้มกว่าไง สวยงามสวยงามนะครับ นี่ช่างนกโอ้โหผมซื้อสีมาให้สีน้ำเงินสีชมพูแล้วก็สีเหลืองแค่นั้นเอง นอกนั้นช่างนกจัดการให้หมดเลย ช่างนกจัดการให้หมดเลยเดี๋ยวตัวนี้เสร็จแล้วก็เอาสีแม่มา นี่ครับน้ำเงินแก้ว สวยงามเลย สวยงามเลย ข้างหลังช่างนกก็พ่นสีขาวให้ พ่นสีขาวให้ แต่ไม่รู้ว่าข้างในพ่นยัง ข้างในพ่นยัง ร้านนี้มีไหมช่างนาย ไอตัวตะกับอ่ะ หึ ตัวยูตะกับอ่ะ ยีพี่เห็นอยู่บ้านนกมีนะ ยืมก่อน เนี่ยอยู่ตรงห้องนี่แหละพี่เห็นเมื่อวาน
ห้องไหน
นี่แหละ
นี่นะ
เออ เห็นอยู่นี่แคมน็อตนี่ ช่างนกว่าช่างนายนี่ได้ไหมนี่เอานี่
ใหญ่เกินนะ
สองนิ้วอ่ะ เอ็งว่าทำไมว่าติดน็อต
เอาใส่ดูดิเอา
ก็นี่นู
เอาเชื่อมข้างงั้น
เออ
บ้านก็เชื่อมอยู่
ก็เชื่อมนี้เนี่ยเชื่อมเงี้ยแล้วก็รัดไปวัดนี่ โน่แตะนิดเดียวนี่แตะตรงมุมนี้ ได้ไหม
ได้
คันน็อตได้ไหม ไม่งั้นก็เปะข้างนี้ก็ได้
ทำไม่ได้หรอกไม่ใช่ไก่
โอ้นี่ นี่
มันถึงไปนะ
นี่ก็ไม่ถึงเออก็ใส่แค่ตรงนี้สองอันก็พอแล้ว
เดินระยะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อู้มันเตลิดมานี่จน
ตัดแล้วเนาะ
ต้องเอาสี่สิบห้ามาหรือเปล่า เอาสี่สิบห้าไหมล่ะ ไอตัวสี่สิบห้าอยู่ไหน
เอานี่เลยแต่ตัดให้มันขยับมานี่คืนตัดประมาณนี้หนึ่ง
โอเค
มันใส่ได้
แต่สำหรับคลิปนี้ก็รอชมคลิปต่อไปแล้วกัน สวัสดีครับ